แล้วยังมีสัดส่วนบัญชีรายชื่อนะคะ คุณนรินทร์ศรีสันพาง ร้อยตำรวจโทชาวลินทร์ลักษณ์สิริค่ะ กลางสภาของเรานะคะ ขอฝากพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีขอสสพรรคเพื่อไทยห้าบัญ ห้าผู้สมัครเขตสองบัญชีรายชื่อเจ็ดพันได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเราเจอกันวันที่สิบเจ็ดนะคะ
ตะวันออกภาคอีสานเหมือนกันหมดไปที่ไหนทุกคนต้อนรับยิ่งลักษณ์ทั้งนั้นแล้วอยากเห็นยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับ เราต้องการความเปลี่ยนแปลงใช่ไหม คุณยิ่งลักษณ์จะนำความสุขความเป็นประชาธิปไตยมาคืนให้แก่พี่น้องคนไทยทั้งประเทศครับ มาเป็นนายกนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญครับตั้งแต่พลเอกเปรมมาจนกระทั่งพระอภิสิทธิ์ก็ไม่ได้กลับมาเป็นนายกนายกคนต่อไปคือยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ แต่งเครื่องแบบเข้าสภาเองเหลืออยู่คนเดียว นายกครับว่าที่นายกครับของพรรคเพื่อไทยจะลงมาเยือนอีกครั้งครับวันที่สิบเจ็ด
นะครับก็คือ ท่านอดีตสวณพินทร์ศรีสังพางนะครับผู้สมัครบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเบอร์หนึ่งนะครับก็เดินลงมาแล้ว นะครับก็ยังไงก็ดีนะครับเบอร์ เบอร์หนึ่งทั้งสองใบทุกเขตทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเบอร์หนึ่งนะครับเดินทางมาทักทายพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โห นะครับ สภาอดีตประธานสภาอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีวันนี้อาสาหนึ่งนะครับ ด้วยผู้สมัครของ พรรคเพื่อไทยนะครับบัญชีรายชื่อและสสเขตนะครับก็เดินทางมาหลายท่านไม่ว่าจะเป็นคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่ง คุณณัฐิธรศรีสังพาง ท่านพลตำรวจเอกราชาพลนอกคุณณัฐวุฒิสายเกลือและอีกหลายๆท่านของพรรคเพื่อไทยวันนี้เดินทางมาพบปะกับพี่น้องชาวอำเภอดำเนินสะดวกถึงหน้าบ้านท่านในขณะนี้ พี่น้องครับ วันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่แปดโมงเช้าถึงสามโมงเย็นนะครับท่านเดินทางไปที่หน่วยเลือกตั้งรับบัตรเลือกตั้งสองใบกาเบอร์หนึ่งและสองใบนะครับท่านจะได้ทีมงานของพรรคเพื่อไทยเข้ามาบริหารประเทศชาติไทยของเราพี่น้องครับเลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรคเลือกยิ่งลักษณ์ เลือกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับบริหารประเทศชาติไทยของเราพี่น้องครับ วันนี้ทีมงานพรรคเพื่อไทยบัญชีรายชื่อและผู้สมัครสสเขตเดินทางมานะครับหลายท่านด้วยกันมาพบปะกับพี่น้องสำหรับเขตห้าจังหวัดราชบุรีนะครับก็ขอฝากสจใหญ่อัมพรเพ็ญธำรงรัตน์เบอร์หนึ่งสจใหญ่อดีตสมาชิกสภาการบริหารจังหวัดราชบุรีนะครับอดีตรองนายกอบจราชบุรีวันนี้อาสาเข้ารับใช้พี่น้องอาสาเข้ารับใช้พี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีด้วยความเต็มใจพี่น้องครับวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เข้าคูหากาเบอร์หนึ่งและสองใบ ทุกเขตทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ข้างเดียวนะครับ ไปด้านนู้นครับ
อาสาเข้ารับใช้พี่น้องด้วยความเต็มใจ
ไปเลยครับเร็วครับ ไปด้านนู้นนะครับไปด้านนู้นนะครับ
ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยเราจะมาสร้างประวัติการณ์ใหม่ให้กับการเมืองไทยของเราเราจะมีนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยที่ชื่อว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรพี่น้องครับ วันนี้ทีมงานพรรคเพื่อไทยยิ่งลักษณ์ชินวัตร